เส้นทางข้างหน้านี่ บ่มีหมู่บ้านคนนะพี่น้องเด้อ ที่เห็นลิบๆอยู่นั่นภูเขานะครับ ตอนนี้ผมสิพาพี่น้อง เข้าไปหาคน
ซึ่งเพิ่นออกมาใช้ชีวิตใกล้ป่าใกล้เขาแห่งนี้ร่วมสี่สิบปีแล้วนะครับเนาะพี่น้องครับ เป็นหยังเพิ่นจังออกมาอยู่แบบนี้ เฮาไปค้นหาคำตอบนำกันครับพี่น้องครับ ไปพี่น้อง ครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องไปรู้จักกับคุณพ่อไทยนะครับเนาะ ซึ่งเราอาศัยอยู่ใกล้ป่าติดภูเขาครับพี่น้องครับ โดยประกอบอาชีพทางการเกษตรนะครับเนาะ ซึ่งโอ้น่าชื่นชมครับพี่น้อง ที่สำคัญ เราปลูกปาล์มน้ำมันไว้ครับพี่น้องครับ ซึ่งแถวนี้มันบ่มีเลยครับปาล์มน้ำมันนะเนาะ มีเราเจ้าเดียวก็ว่าได้ครับ ละแวกอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับไปเที่ยวเล่นน้ำพ่อไทยน้ำกันครับพี่น้อง คนไก่ป่ากับบรรยากาศที่สุดแสนดีหลายครับพี่น้องครับ
บกัดหรอกนะเดี๋ยวผมเข้าไปเล่นน้ำนะเด้อ ครับครับโอ้เข้าท่าขนาดครับมองอยู่มองเสาเนาะ โอ้อ่า ครับ ครับ ครับครับ เจ้าเห็นอย่างอยู่ เจ้าเห็นอย่างอยู่ โอ้ เดี๋ยวผมไปเล่นน้ำนะเด้อ ครับครับโอ้เข้ามาอยู่โดนแล้ววะครับไหนมาอยู่แถวนี้
โอ้กระโดดแล้วเนาะ
โดนแล้วเนาะ ครับโอ้
เออโดนแล้วเว้ย
ครับ
ตั้งแต่พ่อแต่แม่หมดเนาะ
โอ้ครับครับ
เดี๋ยวตาก็อายุหกสิบกว่าแล้วเนาะ
ครับครับแม่ <laughs> โอ้ครับมื้อนี้มาเล่นน้ำพ่อไทยครับพี่น้อง มื้อนี้มาเล่นน้ำพ่อไทยอยู่นี่นี่ สุดแล้วนะครับเนาะบ่มีแล้วเนาะ
บ่มีแล้ว
บ่มีแล้วนะครับเนาะ
ไปหันก็ของตุนามันบ่
โอ้ ครับครับครับ บอกยังไงสุดหมู่บ้านนะครับเนาะสุดหมู่บ้านติดภูติดเขา
ว่า
<laughs> โอ้ดีหลายครับมองอยู่พวกเขา
เอาเขียว
ครับครับ อันนี้เฮ็ดอย่างก็ครับกอกขิงวัวเนาะ
กอกขิงวะ
เข้าท่าครับว่ายังไงคือว่า
เมื่อใดมันก็จิบทงเมื่อใดขี้ข้านก็
โอ้ ครับ
หก
โอ้เอาเข้าไปส่งในหมู่บ้านเลยครับเอาเข้าเอาเข้าไปส่งให้คนในหมู่บ้านป่ะเอาเข้าไปขายคนในหมู่บ้าน
ทง ฮะ อ้าวอันผู้ใดสั่งก็
โอ้
เอาไปให้
พอไทยขายยังไงบุญนะครับ
เขาจะ เขาเมาฮะ
เขามาเอาห้างเสียกันไดขายแบบใดครับถุงละจากบาทเป็นยังไง
อันสามถุงร้อย
โอ้สามถุงร้อยครับโอ้ครับครับ
แล้วก็ถุงอันถุงละสามสิบห้า
โอ้ครับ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 
ผู้ใหญ่เล็กอย่างนี้ละมาเอาไปใส่บักขามบักนัง
ครับ
ครับพี่น้องครับนี่ก็คือพ่อไทยนะพี่น้องเนาะซึ่งเราเข้ามาอาศัยอยู่ในป่า ในสวนเรานี่ได้สี่สิบกว่าปีแล้วว่าซั่นครับพี่น้อง
บ้านเฮานี่บ่ค่อยมีสวนปาล์มในพอไทยเนาะ ครับโอ้ มีมีเจ้าเจ้าเดียวเลยจังไหนครับสวนปาล์มนะ
อ๋ออันอันตาเพิ่นนี่
โอ้ครับครับ โอ้บ่ค่อยมีเนาะโดนๆจังเห็นครับสวนปาล์มนะ เข้ามาอยู่นี่แต่โดนแล้วแต่ประมาณ
แกลูก บ้านเกิดพุ่นเนาะ
โอ้
เพิ่นว่า
ตั้งแต่ผมเป็นเด็กน้อยก็ว่าได้เนาะเจ้าเข้ามาอยู่นี่เนาะครับโอ้
บักเป็ดเออเป็นเด็กน้อยแล้ว
ครับ ครับตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็กน้อยเจ้าเข้ามาอยู่นี่ ว่ายังไงสามสิบกว่าปีสี่สิบปีโอ้
เบิ่งต้นมะขามนู้น มันเป็นสามสิบสี่สิบแล้ว
ก็ต้นมะขามนี่คือโอ้จนป่านนี้นะครับเนาะโอ้เปิงเอานะครับเด้อต้นมะขามบักงี้เนาะ
ปลูกเออ
ว่าโดนทำไหนนะครับเนาะ
ครับซึ่งบริเวณนี่ก็อยู่ห่างจากหมู่บ้านประมาณสามกิโลนะครับเนาะ ซึ่งพ่อไทยเราเข้ามาอยู่ตั้งแต่ลูกเราบ่ทันเกิดว่าซั่นครับพี่น้องครับครับที่ดินแถวนี้ก็เป็นบ้านป่าบ้านเขาเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งชาวบ้านก็มาบุกล้างทางโพง เข้ามาอยู่กันแต่โดนแต่นานแล้วล่ะครับพี่น้องครับ
อันนี้ ว่าแต่บ่มีคนมาเอาบ่มีคนมาเอาแม่นบ่
ตั้งแต่สมัยพ่อแม่นะครับเนาะ
ครับครับ
ปล่อยบัดน่ะอันเขาก็ พวกนี้แหละหยับเข้ามาแย่เข้ามา
โอ้ ครับว่ายังไงคันไทยบ้านปล่อยที่แรกมาจับจองนะครับเนาะ
เออ
พอปล่อยเจ้าหน้าที่เพิ่นขยับเข้ามา
หยับแล้ว
โอ้หยับเพราะว่ามันก็เป็นเขตในภูนะครับเนาะเพิ่นขยับเข้ามา
เออ
อันนี้เขาเอื้นเนี่ยก็ครับมองนะเขาเขาบริเวณเขาอยู่นะ
ห้วยกูไข่
ห้วยกกไห้นะครับห้วยกกไห้โอ้ครับนี่ห้วยกกไห้เนาะ
เนี่ย
โอ้
ไห้
ครับ
อันไปอันห้วยน้อย
โอ้เลยไปพุ่นห้วยน้อยมั้ครับเลยไปพุ่นห้วยน้อยโอ้ครับครับ
ห้วยน้อยเออ
เป็นปลายังครับส่วนใหญ่นะที่ปล่อยไป
เอ้า อันส่วนใหญ่ แนวเจ้าของมักอันปลานิลเนาะ
โอ้เป็นปลานิลนะครับเนาะส่วนหลายเป็นปลานิล
อันเป็นปลานิลปล่อย
โอ้เขาทาขนาดครับ
อันแต่ว่า มีเบิดทุกปลาละปลา
แล้วบืนมาจากธรรมชาติมีบ่ครับบืนมามีบ่ปลาคอปลาหยังแต่
ไป โอ้ยมีแล้ว
แม่นบ่
เออ
โอ้แสดงว่าครบว่าท่านไหนไปเนาะ
อืมขาล่างออกหมดแล้วแต่ว่ามันหักมาคือเก่าน่ะ
บืนมา โอ้ ครับ เออให้ถามนะครับอยู่ติดป่าติดภูจังที่ มีได้ยินเสียงสัตว์ป่าหรือลงมาเล่นน้ำเรื่อยบ่
โอ้ยก็มาแล้วเนาะ
แม่นบ่ครับ
หมาจอกมาอย่างพาหมาช่วงนี้คุ้มเนาะ
โอ้
เนี่ยมายังมือเวียนน่ะ
โอ้ครับ ว่าง่ายๆหมาจอกนี่ลงมาเล่นเรื่อยลงมาเรื่อย
เอามาแล้ว
<laughs>
อันพาหมาอันช่วงนี้คุ้มมันเนาะ
ครับ เสียงพ่อใหญ่นะครับเสียงสร้างทางยังเขาได้ได้ยินเรื่อยบ่ครับน้องมันนะ
โอ้ก็ได้ยินแล้วเนาะมันมาห้องมันเต็มแล้วว่าหั่นน่ะ
แม่นบ่ครับโอ้ โอ้ครับ ห้องอยู่บริเวณไหนที่ครับ
พูดแล้ว
โอ้
กุ้งว่ะ
โอ้คำกุ้งนี่มองใดครับมองเอ
โอ้มันก็ไก่อยู่แล้ว
โอ้ไกลอยู่นะครับเนาะห้องอยู่แถวถึงนี่นะครับเนาะ
อืม
เสียงสร้างห้องอยู่แถวถึงนี่แต่ว่าบ่ได้ลงมากวนห้องในพี่หรอวะครับมีบ่โอ้บ่มีลงมานะครับเนาะ
บ่ โอ้ยคันลงมาก็อยู่ไว้
<laughs> บ่ยังไง
เนาะ
โอ้
ยากเนาะ ลงมาก็ไปนอนในบ้าน
โอ้
นอนพุ่นแล้วทั้งงาบักขามพุ่น
<laughs> คันสร้างมากันนอนทั้งงาบักคำแล้วครับ
ตั้งมา
อันนั้นเป็นยางกับปามมันบ่พอไทย
เออ
ไอ้ฟังนี่เป็นปามนะครับเนาะฟังนี่เป็นยางเนาะ
เออ
โอ้ครับ
โอ้ยตาย
ได้ได้ผลเบิดแล้วครับได้ผลเบิดแล้ว
ได้เบิดแล้ว
ได้ผล โอ้เขาทาขนาดครับ
แต่ว่ามันตายเหรอ
โอ้
ตายไปเรื่อยๆเรื่อย
โอ้ปาล์มบ่ครับตายอะ ผมโอ้โอ้ยยางนะครับเนาะ
บ่ อืมปาล์มโอ้ยบ่ตายบ่ง่ายหรอกปาล์ม
ปาล์มนี่แข็งแรงกันเนาะโอ้ปาล์มบ่ตายบ่ไงโอ้อันนี้เจาะน้ำใส่น้ำบ่ครับนะเจาะไอ้โอ้ ใส่โซล่าเซลล์นะครับเนาะ
ใช่ สูบใส่ให้ปาล์มมาแล้วนะ
โอ้สูบใส่ให้ปาล์ม
อืม
โอ้ครับครับ
ออกจากให้ปาล์มก็สูบขึ้นให้ยางไปซะแล้ว
โอ้ครับ ก้อนฟางซุ้มนั่นนี่ก็เอาไว้ให้งัวให้ควายนะครับเนาะ
เออ
ก้อนฟางก้อนเฟียงเขาเนี่ยเตรียมไว้ โอ้สะอ่อนครับสะอ่อนเลย
เอาไว้ให้งัวให้ควายละ
ครับครับ
มันอยากมันก็มากินอยู่หั่นละ
มีความสุขขนาดเนาะยุงแสบพอไทย
ฮะ
มีความสุขบ่ครับ <laughs> เข้าท่าเนาะ เบิ่งแล้วโอ้อิสระดีแท้
อยู่ธรรมชาติ
ครับอยู่ธรรมชาตินะครับ ผมไปเล่นน้ำผู้ใดว่าอยู่ธรรมชาตินี่ มีความสุขหลายว่าซั่นบ่มีผู้ใดว่าเบื่อ เข้าไปในหมู่บ้านนี่ก็สู้อยู่จั่งซี้บ่ได้แม่นบ่ครับ
อยู่บ่ได้
อยู่จั่งซี้มันเงียบติครับเงียบ
มันวุ่นวายเหรอ
โอ้ครับ
ถึงรถถึงลาถึงเอียงถึงคนเนาะ
ครับ <laughs> ถ้าอยู่จั่งซี้คือเราสบายใจเนาะครับเนาะ
สบายใจอิสระเนาะ
สบาย อิสระเนาะโอ้ บ่อิสระบ่ได้เนาะโอ้คักขนาดครับ
เราขึ้นมันเขาก็เฮ็ดเอาขี้ข้านก็นอน
ครับ โอ้ครับ โอ้ไอ้พวกงัวควายนี่ปล่อยปล่อยไว้ในสวนเฮานี่บ่ครับ หรือว่าปล่อยกินไปเรื่อยๆนะหมู่นี่ครับ
บ่เหลือปล่อยในสวนนี่แหละ
โอ้ปล่อยในสวนนะครับเนาะ
มันได้มีไปใส่แล้ว
โอ้ครับ
ล้อมหัวไว้หมดแล้ว
เพิ่นมาเองหรือว่าจังไหนครับยามมื้อแลงหรือเฮาไปต้อนมา
โอ้มันมาเอง
โอ้มาเองเข้าคอกเอง
เขาคอกเองมีแต่ดัง
โอ้เข้าท่าขนาดครับ
ดังฟื้นดังไฟให้
โอ้ดังไฟให้
ปิดคอกเท่านั้นแหละ
ครับ เออเรายุง เฮาก็ดังไฟมันนะครับ ยุงหลายบ่ครับอยู่จังไสฮะ
บ่บ่
เอ้าคือดีแท้ครับพ่อไทย
อันบ่มียุงบ่มียุง
บ่มียุงนะครับเนาะโอ้
หน้าหนาวบ่มียุง
โอ้หน้าหนาวเฮานี่แฮ่งตัดปัญหาเรื่องยุงไปเลยเนาะ
เออยุงเดียกก็บ่มีน่ะนะ
ครับ ครับ โอ้
ครับพี่น้องสำหรับพ่อไทยนี่ เราก็มีบ้านอยู่ในหมู่บ้านนะครับเนาะ ซึ่งเราก็เข้าไปเอา ข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็มานอนทุ่งนาครับพี่น้องครับ มานอนอยู่พี่เนาะมานอนอยู่ไร่อยู่สวนของเราพี่แหล้วว่าซั่นครับ ประจำอยู่พี่เนาะเพราะว่างัวควาย พืชผักผลไม้เราอยู่พี่ทั้งเบิดครับพี่น้องครับ ซึ่งก็เป็นแหล่งรายได้เนาะครับเนาะ แต่ผมว่า ทั้งเบิดทั้งมวลนี่บรรยากาศดีหลายครับพี่น้องครับน่าหลงใหลเป็นที่สุดเลยครับ แถวนี้พี่น้อง น่าชื่นชมครับธรรมชาติแถวนี้เนาะพี่น้องเนาะ อากาศนี่โอ้บ่ต้องเว้าถึงครับ บริสุทธิ์คักขนาดพี่น้อง
สิ่งเฮาก็อยู่พี่นะครับเนาะของต่างๆ
อืม
เราอีกอย่างหนึ่งรายได้ก็อยู่พี่เนาะไทยเนาะ
ก็อยู่พี่แหล้ว
ครับรายได้เฮาอยู่พี่ครับโอ้เฮ็ดไว้ดีขนาดครับ
<laughs>
ปาล์มนี่ผมบ่ค่อยเห็นนะตามปกติเราแถวทางเฮาเนาะน้อยครับน้อย
โอ้น้อยน้อย
น้อยครับ ส่วนหลายเป็นสวนอ้อยเป็น
อืม
ยางพาราพอมีนะครับเนาะแต่ว่าปาล์มนี่
ปาม
หาบ่พอดอกครับนี่แล้วนะ
ปามบ่มี
ครับครับครับตัดไข่ช่วงไหนครับนะ
อ้าว
ปาล์ม
มันมีช่วงดอกมัน
โอ้
จังแต่มันปีนไปเรื่อยๆแล้วก็เอามาคันหลายก็สับเอาคันหน่อยบ่สับ
โอ้ โอ้ คือ แล้วแถวทั้งเขาเอาไปส่งแต่ครับเอาไปเอาไปขายแต่
ไปไว้บ้านนี่แหล้วเขามาเอาเองเขาแก่มาเอาเอง
โอไปไว้บ้านโอ้เฒ่าแก่เพิ่นมาเอาเนาะครับเนาะคือว่าเขาตัดไปไว้บ้านเขาเลย ครับโอ้เป็นทลายเป็นนี่ยกไปไว้บ้านเราเพิ่นมาเอานะครับเนาะ
เออ
ครับ
เพิ่นมาเอาเองเขาแก่มาเอาเอง
นี่บอกครับ
อันโทรมาเอาแล้วมันหลายอ่ะ
โอ้ครับครับ หลายก็โทรให้เพิ่นมาเอานะครับเนาะ
คันหน่อยก็อันเขาแก่มาก็บ่คุ้มแม่นบ่ล่ะ
ครับครับ
จ้างลูกน้องมาจ้ะ
ครับ มาเรื่อยเลยเนาะมาจอกนั้นเนาะช่วงหนาวนั่นนะ
โอ้มาเรื่อยมาเรื่อย
ก็ นั่นนะครับโอ้
มาจนได้ไล่แล้ว มาลองแกก็ย่านมันกัดหัวเนาะ
โอ้ครับครับ
หัวหน่อย
ม้านี่บอกครับม้าแถวสวนปาล์มสวนยางนั่นเออโอ้ม้าเพชรที่ครับรถอ่ะ
พี่แล้วมาพี่แล้วพี่ มาพี่แล้ว
โอ้โอ้ ห้องบ่มันห้องม้าสิเห็นจังไหนครับ
บ่แล้วบ่ห้องแล้วมันมามันมาจอบกินไก่กินยังไปจ้ะ
โอ้ มา โอ้ครับ
บัดนี้คนก็บ่ไปใส่ได้เหลียวเห็นก็ไล่น่ะมันมาล่ะ
ไล่เฮาไล่นะครับเนาะโอ
อืม้
ครับ
ยามกินไก่กินหยัง
ครับครับ นี่เป็นน้าบ่ครับเนี่ยย้ำนั่นแม่นแม่นน้าบ่น้าเข้าบ่จังได
โอ้แต่ก่อนเฮ็ดนา
โอ้แต่ก่อนเฮ็ดนานะครับเนาะแต่ก่อนเป็นนาเข้า
มานี่ก็เลยบ่เฮ็ดบัดน่ะ
โอ้ครับครับ
เลยบ่เฮ็ด
ครับ ตอนนี้ก็ตัดเรื่องนาไปนะครับเนาะ
ตัดเลี้ยงนาออกไป ซื้อกินเอาดอกเนาะ
ครับครับ โอ้กระรอกมาจอกมาจอกก็ช่วงนี้ที่พ่อไทยมันมา
เออ
ช่วงบ่ายกว่าๆน่ะนะครับเนาะ
ช่วงนี้ละ
โอ้หาโชคดีเห็นโตมันนะครับเนาะ สิได้ไทยพี่น้องเบิ่ง
อืม แปลกเด้เนาะมาจอกหางมันเป็นฟองงูยุเนี่ย
แม่นครับ ไอ้หน้าแหลมๆนะครับเนาะหน้าแหลมๆ
เออหน้าแหลมๆแล่นก็บ่คือหมาบ้านนอกแล่น
ครับครับ
กูโจดโจดโดดโดดเออ
<laughs> แม่นบ่ครับ โอ้แล้วมันลงมาเทื่อละหลายบ่ครับเวลาลงมานะ
โอ้คันมันยามมันขึ้นหลายอยู่แล้ว
แม่นบ่ครับ
แต่ว่ายามมื้อเว้นนี่มันนี่มีจังแต่ ตัวเดียว
โอ้มาเดียวยามมื้อเว้นนะแต่ว่ายามมื้อคืนนี่คือมาเป็นฝูงเลย
มาเดียว เป็นฝูง
ครับโอ้เป็นซั่นครับ
แล้วก็ยามมื้อคืนเป็นฝูง
แต่ว่าบ่มากวนเฮาในบ้านในเถียงเฮาดอกว่าครับ
บ่ บ่มาดอก
โอ้ อาจสิมาฮ้อง
พุ่นละมันห้องพุ่นละป่ะเลาะ
โอ้ครับ
ดินภูป่ะ
โอ้ลอดตีนภูนะครับเนาะแต่ว่าบ่มากวนมา
บ่
กัดไก่กัดกาเฮาดอกยามมื้อคืนเนาะ
อืมบ่มา
บ่มาลักกินไก่เฮายามมื้อคืนว่าซั่นได้ไหม
บ่
บ่มีครับเนาะครับครับ
พุ่นละอยู่ตีนภูพุ่นละ
ครับ
จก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 เต็มละห้อง
ครับ
ครับพี่น้องครับ พ่อไทเลาว่าหมาจอกมาทางตีนภูว่าซั่นครับ ผมเลยขอตัวมาเนาะครับเนาะ ขออนุญาตเข้ามาเบิ่งเลาะตีนภูครับ เพื่อพ้อหมาจอกเนาะพี่น้องเนาะ แล้วว่าช่วงบ่ายๆว่าซั่นมันสิเข้ามาครับ
ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเที่ยวทางชัยภูมินะครับเนาะ บุกป่าฝ่าดงมา ที่แปลงสุดท้ายในหมู่บ้านก็ว่าได้ครับพี่น้องครับ ซึ่งอยู่ติดภูเขานะครับเนาะ โอ้เคยมาแต่เป็นเด็กน้อยนะพี่น้องนะเราก็บ่ได้มาอีกจากเทื่อครับ จนป่านนี้นะครับเนาะจากในมาพี่น้องครับเปลี่ยนไปหลายครับเพิ่นปลูกยาง ปลูกปาล์มนะครับเนาะ จังเห็ดนี่แหละครับพี่น้อง ที่สำคัญแถวนี้นี่ โอ้ธรรมชาติยังดีงามขนาดครับ พ่อไทยบอกว่า โชคดีอาจสิได้พ้อหมาจิ้งจอกว่าซั่นครับ ช่วงนี้มันลงมาว่าซั่นพี่น้อง ซึ่งน่าสนใจนะครับเนาะ ผมกำลังพาพี่น้อง ย่างตัดเข้าตีนภูครับพี่น้องครับ มองที่ลุงไทยว่าหมามันลงมาเนาะ นี่ครับพี่น้องตอนนี้สิใกล้สุดสวนแล้วล่ะครับ แถวนี้นะครับเด้อ เราว่าห้องแถวนี้เต็มเลยท่านพี่น้อง ครับพี่น้องที่เห็นอยู่นี่ก็คือ มองป่านี่ก็เป็นเขตป่าสงวนแล้วนะพี่น้องนะ เป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ไทยพี่น้องเบิ่งบ่ทันครับบางไหนครับ คากคีกน่าสิเป็นหมาจิ้งจอกนะครับเนาะ ครับพี่น้อง นี่ก็คือสวนแล้วนะครับเนาะ แต่นี่เป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะพี่น้องนะ คือบุกเข้าไปบ่ได้แล้วครับ บริเวณที่ ทำกินได้ก็คือที่เฮ็ดไว้แล้วนะครับเนาะ ครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาเล่น สวนพ่อไทยนะครับเนาะ ซึ่งเป็นสวนปาล์มมีบ่กี่แห่งของอำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับพี่น้อง มื้อนี้ผมพาพี่น้อง บุกป่าฝ่าดงมานะครับเนาะ เพราะเพราะอย่างที่ครับเพราะว่าพื้นที่หม่องนี้นี่อยู่ติดภูเขาครับพี่น้องครับจังเห็นนี่แหล้วนะครับเนาะ ติดภูติดเขา เป็นแปลงสุดท้ายเลยว่าท่านละว่าครับเพราะว่าเลยไปนี่ เพิ่นก็บ่อนุญาตให้ทำกินแล้วนะครับเนาะ ก็คือแปลงของพ่อไทยนี่เป็นแปลงสุดท้าย ของหมู่บ้านนะครับ ของหมู่บ้านละแวกนี้นะครับเนาะ ซึ่ง เราก็มาเฮ็ดไว้ดีหลายครับจังเห็นนี่แหละพี่น้องเนาะทั้งสวนปาล์มสวนยางครับ
ครับมื้อนี้ก็ถือว่าพาพี่น้อง มาเที่ยวเลาะตีนภูเนาะครับเนาะเลาะตีนภูตีนเขา ซึ่ง เลยออกไปอีกบ่ได้แล้วครับพี่น้องครับนี่คือสุดอีหลีครับสุดหมู่บ้านสุดภูสุดเขาเลยครับแถวนี้ครับขึ้นไปนี่ก็ถือว่าบุกรุกเขตป่าสงวนไปแล้วครับพี่น้อง บ่ได้แล้วบัดนี้เนาะ
โอ้ผมพ่อมาจิ้งจอกพ่อไทยแต่ผมยางแห้งหมด ทากอยู่ข้างป่าทั้งหมดครับ
แม่นมันมายังว่าบอกว่า
ครับ ครับ ผมยางแห้งหมดครับ
มือละมาเจอมือ
โอ้มาทุกเมื่อนะครับเนาะโอ้ ครับ ผมยางแห้งจากหน่อยครับ ว่าที่ไทยรูปไทยบ่ทัน ครับเดี๋ยวผมกลับแล้วพ่อไทยได้ป่ะนะครับขอบคุณหลายๆครับ
ไปไป
ที่ให้
อืม
มาถ่ายรูปเนาะครับจังท่านแหละครับครับผม
ถ่ายรถถ่ายรถ
ครับผมกราบคุณครับดีครับ
ไป
ครับผมดีครับ โอ้นี่ท่านแก่บ่ครับเนี่ยปาล์ม
อันนี้เริ่มแล้วล่ะ
เริ่มแล้วนะครับเนาะ อีกโดนปันไดพ่อไทยขั้นแบบนี้อีกโดนปันไดขั้นตัดได้ครับนะ
อ้าวบ่โดนแล้ว
โอ้
เดือน วันที่หนึ่งที่สองกัน ก็กลับได้นะ
โอ้ ครับว่ายังไงอีกประมาณจากสองอาทิตย์นะครับเนาะสองอาทิตย์ก็สับไปแล้ว โอ้ ตามครับ ครับ
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะผมกับพ่อไทย ก็ลาพี่น้องส่ำนี้ก่อนครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับติดตามเป็นกำลังใจนะเด้อพี่น้องเด้อว่าเราสิมีคลิปดีๆแนวใดมานำเสนอครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ